ค่ะขอโอกาสค่ะหลวงตา ก็ ที่หลวงตาให้ให้ อยู่กับกับสมมติโดยที่ ใช้สมมุติในในการใช้ชีวิต นะคะแล้วก็แต่ว่าไม่ไม่ยึดติด ทั้งสมมุติและวิมุตติแต่นี้มันก็จะมีบ้างที่แบบ ยังหลงสมมุติอยู่ในในในบางขณะค่ะแต่ว่า มันก็ ปล่อยได้เร็วขึ้นแต่เหมือนกับบางทีมันก็เหมือนกับว่า มันไม่อยากจะ ปรุงใช้สมมุติ ในการใช้ชีวิตคือมันเบื่อบางทีมันเบื่อมันมัน มันไม่อยากจะ คือมันเหมือนกับว่า มันไม่อยากปรุงใช้อ่ะค่ะ คือบางขณะมันเหมือนกับ ทำไมไม่อยากจะใช้แบบนี้เลยอะไรเงี้ย แต่มันก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกับมันมันเริ่มถอยออกมาจากโลกเหมือนกับ เหมือนยางเหนียวมันค่อยๆละลายละลายอะไรเงี้ย
ไม่ต้องปล่อยวางไอ้ตัวเบื่อเนี่ย ไอ้ตัวเบื่อที่ว่าเบื่อที่จะใช้สังขารนี่แหละ ต้องปล่อยวางตัวเบื่อ เบื่อที่จะใช้ขันธ์ห้า ปรุงแต่ง ความปล่อยวางผู้เบื่อ ปล่อยวางผู้เบื่ออีกทีหนึ่ง ตอนเนี้ย ยึดถือว่า ตัวเราเป็นคนเบื่อ ยึดความเบื่อเป็นตัวเรา เป็นของของเรา เราเบื่อ เราไม่อยากใช้ขันธ์ห้า ปรุงแต่ง ในโลกอีกแล้ว อยาก อยู่กับใจที่สงบ ร่มเย็น ที่สิ้นความปรุงแต่ง สิ้นความยึดมั่นถือมั่นสิ้นความปรุงแต่งยึดถือใดๆในโลก มันไอ้ตัวเราที่อยากอยู่กับความสงบเนี่ย มันเป็นตัวปรุงแต่งเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทาน ต้องปล่อยวาง ความเป็นตัวตนที่อยากสงบ แล้วก็ต้องปล่อยวางความเป็นตัวตนที่เบื่อ เบื่อที่จะปรุงแต่งในโลก เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ตัวที่อยากสงบ กับตัวที่เบื่อโลก มันเป็นตัวเดียวกันคือมันเป็นอวิชชา ปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง เป็นปฏิจจสมุปบาทบาทเต็มรูปไปจนถึงนู่นน่ะตัณหาอุปาทานภพชาติชรานะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ในขณะจิตที่เบื่อ หรืออยาก ที่จะ อยู่กับใจที่สงบอยู่กับความสงบที่สิ้นความปรุงแต่ง
มันก็คือตัวอยากที่จะพ้นทุกข์เหมือนกัน
เออตัวเดียวกัน ตัวที่อยากพ้นทุกข์ อยากนิพพานในปัจจุบัน อยากปล่อยวางโลกเดี๋ยวนี้ อยากสิ้นโลก เหลือแต่ธรรม คือพระนิพพาน ความอยากตัวเนี้ย มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน ตัว ที่จะต้องปล่อยวางมัน ปล่อยวางตัวเราเอง ตัวที่ อยากนิพพาน แล้วก็เมื่อปล่อยวางผู้อยากนิพพาน นิพพานนั้นก็ไม่ได้อยู่ในใจ ถ้ายังคำนึงถึงนิพพาน ก็แสดงว่า ยังโหยหายังยึดถือ มีตัวตนของเราที่ยึดถือสิ่งที่โหยหา เหมือนคนที่ยังหิวอะ ย่อมโหยหา คนที่โหยหา ย่อมมีตัวตน ที่ยังหิวอยู่ ถ้ายังโหยหานิพพาน ก็แสดงว่ายังมีตัวตนที่หิวพระนิพพาน ปล่อยวางตัวตน ที่โหยหาพระนิพพาน และปล่อยวางความอยากได้นิพพาน ความทุกข์ทั้งมวลก็จะดับไป เห็นไหม ที่ผ่านมายังไม่ได้ ดับความเล่าร้อน ถอนความพอใจและความไม่พอใจใดๆในโลก เพราะยังมีความอยากความยึด อยากสละโลกอยากสิ้นโลก เหลือแต่ธรรม พอความอยากมันดับไปเท่านั้นแน่ ใจมันก็สงบ จากตัณหาทั้งมวล เมื่อใจสงบจากตัณหาดับเท่านั้นแหละ อุปทาน ก็ดับภพชาติชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจอวิชชาก็ดับหมดนะ ใจมันก็น้อมเข้าหาอมตะธาตุ เป็นธรรมชาติ ที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นอมตะ เป็นธรรมธาตุ อมตะธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับ ที่ไม่ปรากฏสังขารใดๆไม่ปรากฏความปรุงแต่งใดๆ ส่วนขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นวิบาก เป็นวิบากกรรมเก่า ที่จะต้อง ทนอยู่กับมัน จนกว่าจะต้องแก่ ต้องเจ็บต้องตายไปตามกาลเวลา นี่แหละพระพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ใจของพระองค์สิ้นยึดแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลก สิ้นความพอใจสิ้นความไม่พอใจสิ้นความยินดีและยินร้าย ใดๆในโลก ไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้ธรรมไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้พระนิพพาน ใจที่โหยหาพระนิพพาน ก็ถูกรู้เท่าทัน และดับลง ใจที่โหยหาพระนิพพานดับลงเท่านั้นแหละ พระนิพพานก็สวมเลย สิ้นยึดมั่นถือมั่นนั่นเองตัณหาดับเท่านั้นแหละ พระนิพพานก็สวมเลย ก็บรรลุสอุปาทิเสสนิพพาน แต่พระองค์ก็ต้อง อยู่กับขันธ์ห้า ใช้ขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ผู้อื่น เพราะมันเป็นวิบาก เป็นวิบากกรรม เก่าแต่วิบากกรรมใหม่ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์อีกไม่มี ก็ต้องอยู่กับเขา แต่ ใช้เขา ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ยอมอยู่กับเขา แต่ไม่ยึดขันธ์ห้า ไม่ยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้ามาเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราอีกต่อไป เมื่อถึงคราว สิ้นเหตุปัจจัย ก็ปล่อยให้เขาดับไป โดยไม่มีความกังวลใดๆ เรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพานอีกคนหนึ่ง ดับ ความทุกข์ทางใจเป็นสอุปาทิเสสนิพพานแล้ว เหลือแต่ความทุกข์ทางกายของขันธ์ห้าที่ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องทุกข์ทรมานกับสังขารจนตาย แล้วก็ เมื่อสังขารดับเกิดนั้นเนี่ยขันธ์ห้า ที่เป็นสังขารดับ ความทุกข์ทรมานทางร่างกาย ก็ดับลง นั้นเรียกว่าดับทั้งความทุกข์ทางใจและดับทั้งความทุกข์ทางกาย เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์อีกต่อไป สาธุ อย่ามีความประมาทนะ ให้มีความเป็นอยู่ในความไม่ประมาท
เจ้าค่ะ